สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และ ท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมทุกท่านค่ะ ดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้จะเป็นช่วงที่ดวงชะตาของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลง มีเรื่องเหนือความคาดหมาย และจะมีโชคมีลาภด้านการเงิน ท่านจะต้องได้สัมผัสกับคำว่าได้ แต่จะได้อะไรเท่านั้นเอง ช่วงนี้ถ้าท่านดวงดีบอกเลยว่าจะดีมากๆ และดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้จะนานกว่าปกตินะคะ ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้าง โชคลาภมาจากไหน มารับฟังกันเลยค่ะ ดาวศุกร์ย้ายวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ไปจนถึง สอง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอบอกล่วงหน้านะคะว่าสิ่งที่จะบอกต่อไปนี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับท่านก็ได้ เพราะนี่เป็นดวงรวมแต่สิ่งที่จะได้แน่นอนคือท่านจะต้องตั้งรับได้ อ่า คือท่านจะตั้งรับได้ทัน หากตรงกับท่าน แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวดีๆ มาฟังสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก่อนนะคะ เพราะว่าเหรียญย่อมมีสองด้าน ดวงดีก็ ต้องมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นควบคู่กันไปนะคะ เพราะว่านี่เป็นเรื่องปกติธรรมดาของการใช้ชีวิต ช่วงนี้สิ่งที่ท่านจะสังเกตได้เลยก็คือว่านะคะ ท่านใช้เงินเก่ง อยากมี อยากเป็น อยากได้นั่น อยากได้นี่ และคิดไวทำไวมาก อยากซื้อ ซื้อเลย ทั้งๆที่มีอยู่แล้วแต่ซื้อ ถูกมาก เดี๋ยวซื้อไม่ทันคนอื่น เดี๋ยวเอฟไม่ทันคนอื่น ซื้อเลย ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลัง อยากไปเที่ยวก็ไปเลย เช่นเดียวกัน ใช้เงินตามใจตัวเองพอสมควร ถ้ารักใครหลงใคร ก็จะเป็นเจ้าบุญทุ่มสายเปย์ แพงไม่เป็นไร ขอเพียงคนที่ท่านตั้งใจซื้อให้พอใจก็พอ ท่านใดที่มีบุตรหลานหรือว่าเลี้ยงน้องหมาน้องแมว ช่วงนี้จะซื้อสิ่งของให้กับบุตรหลานน้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงของท่านมากกว่าปกตินะคะ ท่านจะใช้เงินเพื่อความสุขของตัวเอง เยอะขึ้น และใจใหญ่ หากที่ผ่านมาท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ช่วงนี้ท่านจะเพิ่มเงินในการเสี่ยงต่อครั้งเยอะขึ้น หรือไม่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่อารมณ์อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะเข้ามานะคะ เจ้าพ่อไหนดังเจ้าแม่ไหนเด็ดทุ่มไม่อั้นเลยละช่วงนี้บางครั้งบางท่านก็จะมีการตัดสินใจนำเงินไปลงทุนเพิ่มฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ให้ท่านมีสติในการนำเงิน ไปลงทุนให้มากๆไม่ว่าท่านจะนำเงินไปทำอะไรก็ตามทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้อย่าคิดเร็วทำเร็วโดยเฉพาะเรื่องการเสี่ยงในรูปแบบต่างๆและการช่วยเหลือคนอื่นทั้งในต่างประเทศเดือนละสองครั้งหรือว่าเพื่อนบ้านให้ระวังให้ระมัดระวังให้มากๆจะลงทุนเพิ่มหรือว่าอาจจะสต็อกสินค้าในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็ต้องระมัดระวังเพราะช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะใจร้อนไม่ค่อยคิดถึงผลดีผลเสียสักเท่าไหร่นะคะ ที่สำคัญช่วงนี้รายจ่ายของท่านจะมาจากทุกทิศทางบางท่านจะได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้โทรศัพท์ใหม่โน้ตบุ๊กใหม่ได้อุปกรณ์การทำงาน อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านรถจะเพิ่มขึ้นนะคะเช่นซ่อมบ้านซ่อมรถหรือช่วยเหลือคนในครอบครัวเพื่อเพื่อนสนิทเรื่องเงินเงินทองทองด้วยในช่วงนี้และระวังคนหลอกลวงนะคะระวังถูกหลอกถูกโกง จากทุกช่องทางอย่าออกหน้าแทนใครอย่าทำอะไรแทนคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทอง และช่วงนี้ระวังป่วยไข้ไม่สบายป่วยกายป่วยใจมีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพทั้งสุขภาพของตัวเองและสุขภาพของบุตรหลานคู่ครองคนรักหรือท่านจะได้รับข่าวการเจ็บป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่ท่านรักและสนิทสนม ระวังจะทะเลาะกับคู่ครองคนรัก ฉะนั้นท่านจะต้องใจเย็นๆเวลาที่อยู่ด้วยกันปรึกษาหารือการช่วยเหลือกันดีกว่านะคะหากอีกฝ่ายร้อนมาให้ท่านถอยออกห่างออกมาท่านจะต้องใจเย็น เพราะช่วงนี้นะคะคู่ครองหรือว่าคนในครอบครัวจะให้การช่วยเหลือดีแต่ว่าบางครั้งก็จะมีบ้างที่ความคิดเห็นแตกต่างกันหรือว่าอาจจะอารมณ์ร้อนใส่กันบ้างในเมื่อเรารู้ล่วงหน้า เราก็ต้องใจเย็นลง มีข่าวดีๆเข้ามาในครอบครัวนะคะมีดวงได้ของชิ้นใหม่ๆเข้ามาในบ้านและท่านจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีคนคอยหนุนหลังด้านการเงินมีข่าวดีเรื่องมรดกทรัพย์สินยิ่งขยันยิ่งได้ค่ะ ช่วงนี้บอกเลยนะคะว่า ยิ่งปาดเหงื่อยิ่งดียิ่งขยันยิ่งยุ่งวุ่นวายรายรับก็ยิ่งเข้ามาดีและหากกำลังรอคอยเงินจากส่วนใดก็ตามนะคะเงินบางอย่างจะเข้าบัญชีก่อนกำหนดหรือจะได้ก่อนกำหนดมีโชคใหญ่จากการแก้ไขปัญหา บ้านที่อยู่อาศัยยานพาหนะจะให้โชคให้ลาภ คนที่อายุน้อยกว่าจะทำให้ท่านมีความสุขแต่ว่าในขณะเดียวกันก็อาจจะทำให้ท่านสูญเสียทรัพย์สินเงินทองไปกับบุคคลเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ขายดีขึ้นแต่ท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะว่าคู่แข่งของท่านนั้นจะเพิ่มขึ้นต้องแข่งขันกับคนอื่นมากขึ้นนะคะ มีความพยายามในช่วงนี้นะคะมีคนพยายามแย่งลูกค้าจากท่านนะฉะนั้นจะต้องไม่ชะล่าใจเด็ดขาดต้องวางแผนการขายให้ดีๆนะคะอะไรที่คู่แข่งยังไม่ทำให้ท่านทำแต่อย่าเอารัดเอาเปรียบลูกค้านะหากทำงานแล้ว หากทำงานกับชาวต่างชาติหรือว่าทำธุรกิจกับชาวต่างชาติช่วงนี้เงินเข้ามาดีการทำงานลื่นไหลมากขึ้นนะคะการพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญจะประสบความสำเร็จ แต่ว่า จะเหนื่อยก่อนเพราะว่าบางครั้งในช่วงระยะเวลานี้ก็การพูดคุยนะคะถือว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาอยู่บ้างนะคะแต่สุดท้ายแล้วท่านก็จะมีการ คือพูดง่ายๆมีไหวพริบในการใช้คำพูดพลิกแพลงคำพูดได้เก่งพลิกแพลงสถานการณ์เก่งนั่นเองนะคะส่งผลให้ประสบความสำเร็จแก้ไขกับปัญหา ได้จะมีคนคอยช่วยเหลือดีแต่ในขณะเดียวกันท่านจะต้องระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นเพราะช่วงนี้รายรับของท่านถือว่าเข้ามาดีและท่านจะได้เงินจากช่องทางใหม่ๆได้แบบ คือได้แบบ งงๆนะคะ และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้มีดวงได้เงินแบบลับๆเป็นเงินที่ท่านไม่สามารถบอกใครได้ หากอยากได้เงินจากตรงไหนขอเพียงท่านลงมือทำท่านจะได้มาค่ะ อยากทำเรื่องขอกู้ขอยืมจากสถาบันการเงินทำได้นะคะจะสำเร็จความหวังใหม่ๆเรื่องเงินเงินทองทองจะเข้ามาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านการเงินและการงานจะได้พบเจอหรือว่าใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีอำนาจสูงส่ง ท่านใดที่ใช้บ้านรถในการทำมาหากินช่วงนี้ดีขึ้น ท่านใดที่ทำงานเป็นนายหน้าค้าที่ดินอสังหาปังมากและได้เงินจากการเดินทางเดินทางแล้วดีนะคะมีโชคมีลาภ ท่านใดที่ขายวิตามินอาหารเสริมขายสิ่งของที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพช่วงนี้สินค้าขายดีโดยภาพรวมดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้ท่านจะโดดเด่นมากๆสองเรื่อง หนึ่ง การเงินผันผวนรับมากจ่ายมากแต่เงินเข้ามาดีนะคะวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะช่วงนี้ถ้าท่านวางแผนการใช้เงินดีๆนี่ ตัวเลขเงินฝากในบัญชีจะเพิ่มขึ้น สอง มีความ ความรักนะคะในช่วงระยะเวลานี้ต้องใช้เหตุผล หากอยู่กับคู่ครองหรือกับคนในครอบครัวเพราะช่วงนี้ท่านมีเสน่ห์คนใหม่ๆจะเข้ามาและท่านค่อนข้างที่จะหัวร้อนและปากไวนะคะมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้างแต่ระวังเสน่ห์จะทำร้ายตัวเองนะคะเพราะว่าช่วงนี้ท่านบางครั้งก็ค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนพอสมควรรักใครหลงใครแล้วโอ้ทุ่มไม่อั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะขอให้ท่านเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานกำลังทำสิ่งใดอยู่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านนั้น เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานกำลังทำสิ่งใดอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามขอให้ท่านประสบความสำเร็จและราบรื่นในสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่นะคะสวัสดีค่ะ